โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมเพนเช่นเคย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วดูพูดแปลกๆอ่ะวันนี้ก็ ว่าผมกลับมาทำคลิป ก็จะกลับมาลงคลิปเรื่อยๆละที่จริงผมก็ หายไปนานนี่ผมก็มีธุระนิดหน่อยนะที่จริงก็มีธุระแล้วครับขี้เกียจทำอะไรหมดไฟ ก็วันนี้ก็น่าจะรู้อยู่นะว่าผมอยู่ในไอดีของพี่ธิดาก็พี่กินโชว์ครับเนี่ยช่องยูทูบเขาก็แบบนี้เลยนะครับผมก็ไปหาดูเอาเองเดี๋ยวกูจะค่อยแปะให้แล้วกันนะก็เป็น ห้องของพี่ธิดาพี่กินโซเขาก็ยังทำเกมนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ทำมาโคตรนานเลยที่ไม่รู้ว่าเขาไม่เบื่ออะไรไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ไปติดตามพี่เขาด้วยนะผมก็ไปขอดิบไอดีพี่เขามารีวิว ก็ ถือว่าโชคดีที่เขาให้นะเขาไม่ให้มากูก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปพี่อะไรเหมือนกันเลย <laughs> ก็มารีวิวไอดีพี่เขาเลยละกันอย่างแรกเลย เปิดที่ตัวละคร
俺は
โอ้โห
黒崎
กรอบแบบกรอบลุงแบบกรอบแบบนั้นเต็มเลยคิดไม่ได้เล่นนานแล้วกรอบลุงนี่มันสวยใช้ได้แล้วเนี่ยเฮีย
一心。
เกมแม่งดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแล้วทำไมผมถึงปั้นไออิซินวะเนี่ย เขาปั้นสุดหรือเปล่าอ่ะอุ้ย3ดาวแดงเลยเหรอ เอาดี ไอ้นี่โซตัวอะไรอ่ะโคกะอ๋อไอตัวนี้ ใส่โซอะไรบ้างนะผม แป๊บนึงนะขอดูภาพรวมทีมก่อน โอ้ โห แม่ขนมปั้นตัวนี้
すいません。
เพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมคนที่เพิ่งหัดเล่นทำไมผมปั้นในพวกไก่ๆนี้เป็นนะเนี่ย
初めて使う組み合わせのそうか。
ก็คือเขาจะปั้นเอา
その花の咲く瞬
เพื่อปั้นเอาตัวละครเพื่อเอาคณะของ speed นะครับเนี่ยค่าลงมือก่อนก็คือ speed อะไรนะ ส่วนการอัพของเขาก็เป็น basic นะต้องอัพกรอบม่วงทุกตัวก่อนแล้วเข้าไปอัพกรอบทอง ไอ้ส่วนพวกนี้ที่มันไม่กรอบม่วงก็เพราะว่ามันอัพต่อไม่ได้นะครับเนี่ยมันอัพต่อได้แต่ที่เขาไม่อัพกูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมกูไม่กล้ากดของไอดีเขาหรอก นั่นแหละครับเอาเป็นว่า
俺は黒崎
ตัวละครนี่คือแบบดันเอาพลังเยอะมากนะพวกนี้
一心。
私は
มันได้พลังเยอะนะแล้วมันก็ใช้ของน้อยด้วยอย่างเช่นผมจะ
白道の75、
ทำสมมติให้ดูนะพวก
50点。
SR เนี่ย
どっちが勝つかはまだ
ถ้าเกิดเราทำแบบทะลุกรอบแล้วมันจะใช้แค่144ใช่ปะส่วนไอฮิโกะเนี่ย162ทั้งที่มันใช้กรอบของน้อยกว่ามันเวลน้อยกว่าแท้ๆอย่างนี้นะคือ
決まってね。
เอาง่ายเลยคือพวกกรอบ R คือพวกแบบเกรด R เกรด SR เนี่ย มันไม่มีให้ดูตรงนี้ดีกว่าเกรด R เกรด SR เนี่ยมันจะใช้ของน้อยแล้วมันก็จะได้ speed เยอะ ส่วนพลังมันก็จะได้เยอะด้วยนะพลังก็
ね、
ถือว่าได้มาตัวละเป็นแสนเป็นแสนน่าจะบวกพลัง
もう罰ゲームだよ。
俺の拳がでかいのは
เบิ่มๆอ่ะ ส่วนตัวนี่เขาขาดหรือเปล่านะ
傷つけるためじゃない。
โอเคตัวละครก็มีครบทุกตัวนะ
俺の体がでかいのは守る。
เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย
了解しました。直ちに手配し。
มีปั้นตัวไหนแปลกๆปะ
何も取るな。
เนมุยังไม่ได้ทำนะถือว่า
お静
何も。
น่าจะเป็นไอดีที่เขาน่าจะเน้น speed แบบจัดๆเลยอะ
来るぞ。お元気になられたよう
ไม่ได้ปั้นด้วยเอ้ยมีลูกรักกูด้วยดีกว่า
何よりです。
うるさい。
เป็นยาว วิโทซิโร่ด้วยไออันนี้ก็เป็นโทซิโร่ที่เขาเห็นพี่เขาบอกว่าเขาใช้หยกไปประมาณ 3-4 หมื่นในการสุ่มในตู้วิจัยนะในตู้ตรงนี้น่ะตอนช่วงแรกๆอ่ะมันจะเข้าในตู้วิจัยก่อนไว้โทซิโร่อ่ะเนี่ยคือเกมมันเหลี่ยมไหมนะเอาโทซิโร่เข้ามาในตู้แล้วพี่เขาก็ <laughs> ชักได้ไง
それじゃあ、
ถ้าอยากได้ก่อนชาวบ้านเขาก็หมดไป 4-5 หมื่นผมจำได้เลยที่เขา
一丁や。
見くびられたものですね。
เคยพูดให้ผมฟังอยู่นะ จริงไอดีพี่เขาในปั้นตัวทีม
その勘違い、
speed ครบทุกตัวเลยนะ
正して差し上げます。
ไม่มีตัวไหนบ้างที่ speed ที่หน้าไม่น่าจะมีตัวไหนหน้าปั้นแล้วนะแต่ทีมเขานี่ผมขอดูการปลุกอาวุธอะไรบ้างนะกูพูดพร่ำมาเยอะจัดเลย
何、少し黙っていろと言っているのだ。
ก็ปลุกนะ ซุยฟงปลุกเนมูปลุกเนมูที่อะไรเนมูปลุก นี่ก็น่าปลุกเป็น basic โอ้3 ดาวดาวรู้ไหมนะเซนสามก็ปลุก อุนโอ้โหอุนนี่คือน่าจะเป็นตัวที่เขาชอบมากนะอุนนะ ปั้นซะสุดเลย ไม่น่ามีคนปั้นเยอะขนาดนี้นะจริงตัวมันก็เก่งอะแต่เขาไม่น่าปั้นนะเอามา buff ไปเถอะ ไอเซน6 ดาวครับโอ้โห ดาวลุงด้วยน่าจะทำตามผมน่าจะก๊อปผมได้เนี่ยโอ้โห แล้วก็มี เฮียรินมารุคีระ ลูเคียโอ้โหลูเคีย5 ดาวเหรอ อันนี้ปลุกปะอันนี้ปลุกนะ4 ดาวปลุกอันนี้ปลุกปะปลุกเหมือนกันนะปลุกอาวุธแทบหมดเลยนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่า คือเขาจะเป็นตัวแค่4 ดาวโง่ๆแบบเนี้ยพวกเนี้ยแค่4 ดาวแต่ว่าปลุกอาวุธมันก็ถือว่าเก่งนะแต่ถ้าดีก็ทำ5 ดาวถ้าทำได้ก็ดีนะแต่ทำไมเศษเขาเหลือ1 อันแล้วกูไม่รู้เขาไปทำอะไรมา ไม่เศษเหลือ1 อัน ฮิรายุกิ4 ดาวนะเอามาน่าจะเอามายืนโง่ๆทำทีมเป็นทำทีมรับอะไรเงี้ยใช่มุงเงสุ4 ดาวปลุกเช่นกันอันนี้ก็ปลุก เคปจิไม่ได้ปลุกนะครับแต่เห็นในคลิปที่เขาทำคือสับแรงมากนะผมไม่รู้ว่าเขาสับทีละเท่าไหร่แต่เห็นเขาสับราวๆ20 ล้าน30 ล้านนะ3 แถวก็รวมกันก็เกมนึงก็100 ล้านได้ตัวเดียวว่าแรงนะตัวเขาทำเขาปั้นมาแต่รู้ไม่ครบหรอครับหรือว่าอะไรน่าจะใส่ตัวอื่นแหละ ก็มีอิจิโกะโกไก่นะเอ้ยโกไก่ไม่ต้องดูมีงินโอเคงินยังไม่ปลุกอาวุธแล้วก็ไม่5 ดาวด้วย แปลกดีนะน่าจะมีไม่รู้กันทำไมเขาถึงไม่ทำ อุยมาโมโตะก็ปลุกนะหมดแหละอันนี้ไม่ปลุกว่ะ เพราะตัวแท้งเขาไม่น่าจะปั้นหรอกจำได้ว่าเขาไม่ค่อยปลุกตัวแท้งเขาเลย รันงิคุ โอเค SR ประจำบ้าน2 ตัวคือมีนะรันงิคุกับโทเซนเนี่ย2 ตัวนี้คือต้องมี อันนี้คืออะไรอับบาราเรนจิปลุกอาวุธด้วยตัวแท้งนั่นเนี่ย ไม่ครับปลุกกูงงเหมือนกัน เอ๊ะตัวละครก็ประมาณนี้แหละดูอันดับแล้วกัน อันดับพละก็เป็นอันดับ3แล้วน่าจะรวมเซิร์ฟแล้วนะครับมีพี่จินด้วยพี่จินอัน ไม่ใช่พี่จินครับอันนี้ใครก็ไม่รู้ได้พี่จิน ก็พี่จินนะก็ไปติดตามช่องพี่เขาได้นะเอ็นจินนะก็ประมาณนี้แหละคือเขาแต่เขาไม่ได้ปกติเขาต้องเขียนตรงนี้นะเขาจะน่าจะเลิกเล่นแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีคุณฟุกครับ ก็คนนี้ก็น่าจะเป็นกระสอบทรายประจำเขานะเห็นเขาทำคลิปตบทุกวันเลยเฮียกูไม่รู้ว่าโหดขนาดนั้นโหดอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน รวมเซิร์ฟมาแล้วก็พลังหลัก12 ล้านก็ ใช้ได้นะ ก็มีไปที่ arena ดีกว่ามุ่งตรง arena ยืนหนึ่งให้ตายสิซาร่า มันเป็นได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย ก็สุดยอดจัดเลยนะ arena ยืนหนึ่งได้นะ มีแพ้บ้างขอดูแพ้นะขอแพ้เพราะอะไร speed นำหรือเปล่า speed พี่ดาน่าจะไม่นำแล้วเพราะพลังห่างกันเกินไปโอเค speed ตามเขาตั้ง เท่าไหร่วะ
そこ
2,000 3,000 3,000 กว่า
だけだけど、もう。
เปิดมาก็ ทำไมมันจัดทีมแปลกๆวะไอ้เหี้ยมันเอาตัวนี้ไปใส่ข้างบนทำไมเทียนสา แรงอยู่นะนี่ขนาดเขาไม่จัดทีม damage แต่ทำไมฝั่งตรงข้าม damage แรงให้ได้นะ
仲間の命を救う。
ก็ป้า buff ไปนะครับ
お礼の言葉などいりま
อันนี้คืออะไรวะ
任務完了。
อ๋อผมรู้ว่ามาถึงแพ้ครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันติดสถานะไงมันเลยทำให้ทีมแถวหลังเขาไม่ได้ ulti ฮะช่างแม่มัน นั่นแหละเอาเป็นว่าก็แพ้ไปแล้ว แต่รู้ว่าเขาชนะพี่จินปะแพ้พี่จินปะ ขอดูทีมพี่จินหน่อยนะเขาจัดทีมอะไรเอาไว้อะทีม speed น่า จะสู้ไม่ได้แหละเพราะเขาทีม speed เขาไม่มีตัวถือเขาเลย ทีมตั้งรับทีม speed เขาก็ประมาณนี้นะ นี่ไหนจำได้ว่าเขาเอาอีซินใส่อ๋อทีมรับที่ว่าใส่อีซิน ไม่ถึงใส่ตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตัวละครก็จัดทีมได้ meta ใหม่หรือเปล่าไปดูตอนที่ยูเล่นมันไม่ได้ใส่พวกตัวเนี้ยไอเนี้ย เขาไม่ได้ใส่กันนะไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่า แต่มันก็แค่3 ดาวโง่ๆเองเขาใส่มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็น3 ดาวมันจะไม่ได้ปลุกอะไรเลยด้วยซ้ำไม่รู้เหมือนกันที่เขาทำอะไรเอามันตัดเลือดหรือเปล่าประมาณแบบตัดเลือดไปให้แบบเด้งเลือดเหลือ0อะไรเงี้ย แต่ว่า arena นี่คือเป็น top 1ของ arena ก็ เอาเรื่องอ่ะแล้วก็มีเคมปจิก็ที่1นะโอ้โห จะรอที่1ทุกอันเลยปะเนี่ย อันนี้พี่ดาไม่ได้เข้ารอบนะ มีอะไรอีกบ้างประกอบขอดูกระเป๋าเปกันนะว่าไอดีพี่ขอไม่ขัดใจมากเลยเป็นเดือนหนึ่งอันเนี่ยไปทำอะไรมา <laughs> อยากรู้ว่าไปทำอะไรมา โอเค ของเขาน่าจะไม่มีของดองเหมือนจะไปใช้กับตัวอะไรมาว่าตัวมันตัวอะไรล่าสุดอะ ตัวล่าสุดโคกะหรอ ถ้าโคกะมาแล้วเขาปั้นผมไม่ได้ปั้นโคกะใช่ปะ เดี๋ยวขอดูที่ ร้านค้าเรียดลุง กิจกรรม12อันนะไม่ได้ปลุกเงินเหมือนเดิมมันก็งงเหมือนกัน เฮ้ยมีกิจกรรมได้หรอเยสดูดิอ้าวไอ้เฮียตัวเดิมไอ้สัตว์ คีระไอ้เฮีย พ่อหนุ่มแบดบอย ไอ้ครั้งเอาโซเพิ่ม damage ทั้งหมดวันนี้ดีมากเลย อะไรอีกวะผมก็ไม่รู้ว่าอ้าว ไอ้เฮีย
それじゃあ、
โทษทีเมื่อกี้มันมีไปงานผิดพลาดไปหน่อย
一丁やってみるか。
ก็จะดูอะไรต่อไปไม่รู้จะดูอะไรต่อดีเหมือนกันนะ
今度は私があなたを守ってみせる。
แต่ว่าดีพี่เขาเนี่ยโหดมากนะ มองมาแล้วดูครบด้วย
人のためではない。逃がすかよ。それは
強いやつはいねえか。
โคตรสุดอะทีมเขา น่าจะ V13 แล้วนะ เฮ้ย VP13 แล้วนะทำไปเล่นไป มีให้ซื้อเศษไอเซนด้วยแต่ผมไม่ซื้อหรอก ถ้าที่ดูมาผมว่านะไอดีที่เขาจะเป็นไอดีที่ เรื่อยๆเน้น damage แรงๆเน้นแบบใช้สมองนิดหน่อยก็คือใช้ความอดทนด้วยเพราะว่าดูจากการปั้นตัวของเขา คือเขาปั้นประกอบตรงนี้เยอะมากเลย
死神語るの。そう。
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกูคงไม่ปั้นหรอกไอ้เหี้ยกูจะไปปั้นพวกตัวที่มันโหดๆอะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรทั้งที่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เป็นว่า ตีให้ทีนึง arena ไม่รู้จะตีได้หรือเปล่ารอบหมดยังอะรอบหมดแล้วดีกว่า ผมจะตีให้ตีคุณ คนไหนวะที่เขาเคยทำให้ดูว่าคนนั้นถึกๆอะทีมถึกๆอะ ทีมไหนเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับนี่คือบางเก้ยินกับบางกรอบอันนี้คนนึงที่เขาใส่โยรุอิจิอะ โยรุอิจิทีมคนไหนวะ เต้ยมุกเสี่ยวอะไรวะ คนไหนเอ่ย ขอเวลาหาแบบนึงนะครับมันเขาใส่โยรุอิจิอะผมไม่รู้ว่าใครจำไม่ได้ โยรุอิจิ อันนี้คูซินะนี่ว่ะก็ซูคุนะซู ช่างแม่งแค่อ่านไม่ออก คนไหนวะใส่ ไปกดย้อนดู replay ก็ได้ไอ้เหี้ย คนนี้กันนะพลัง20 ล้าน น่าจะเขาน่าจะไปสู้มานะอันนี้ รู้ว่าเขาชนะได้ไงนะโอทีมเขาก็ถือว่าเป็น basic นะเป็นทีมแบบ
仲間の命を俺の言葉にはより
เรียกว่าอะไรดีว่าแบบ comeback แบบรวมๆหน่อยอ่ะมีทั้งถึกมีทั้ง
任完了。
damage ไป แล้วก็เคยคุณคิโอล่าเปิดไปก่อนเลยครับ เปิดไปที่ damage 2,700,000 2,700,000ถือว่าเบานะแล้วก็เปอร์เซ็นต์จิ้มไป
鈴虫錦これに
ปั๊บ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 โอ้โห5,700,000 ไอ้เหี้ยแรงชิบหายดิแล้วก็
知れ千本桜。
ไอ้ เบียคุยะ5,700,000เหมือนกันไอ้เหี้ยโคตรแรง
戦う意志のない
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอามาทำไมวะ
我が
ปั๊บปั๊บปั๊บ
宣言。
1,200,000 damage ละน่าจะแรงได้ละโอ้10 ล้าน
知れ千本桜。
บางเกิน โดนตัวทับตีจะตายเหี้ยไปได้ ก็มีพี่จินด้วยนะพี่จินยังเล่นอยู่นะ ก็อารีนายืนหนึ่งก็ถือว่าเก่งอ่ะไม่ได้ถือว่าเก่งเก่งมากเลยแหละ มีอันดับ ด่านที่สองหอที่หนึ่งนะโอ้หอเป็นคนผ่านคนแรกในเซิร์ฟนะรวมเซิร์ฟนะไม่รู้ว่ารวมโซนไหนบ้างแต่ รวมหลายโซนอยู่ เซิร์ฟหลายเซิร์ฟไอ้เหี้ยที่สอง นี่ก็น่าจะเป็นที่สี่ป่ะที่12โอ้โหหออะไรเนี่ยอันนี้หอตัวอะไรหอเต่าไม่น่าจะมีตัวแท้งก็ไม่แปลกหอเสือ ก็ที่สองนะอุ้ยคุณฟุกครับเนี่ยเขาปั้นตัวโหดอยู่เหมือนกันนะครับหอเสือ ขยันเล่นใช้ได้คนนี้เก่งเก่งเก่งเอาเรื่อง
何、少し黙っていろと言っているのだ。
โอเคก็ประมาณนี้แหละมั้งผมว่าไม่น่าจะมีอะไรรีวิวแล้วหรือผมตกหล่นอะไรหรือใครอยากให้ผมดูรีวิวอะไรเพิ่มก็ มากันแบบว่าเจาะลึกทีมเขาปั้นอะไรบ้างยังไงนะผมจะทำเป็นแนวทางให้นะถ้าใครอยากดูนะถ้าใครไม่อยากดูก็กูก็ไม่ทำนะแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ฝากติดตามช่องพี่ ดา พี่กินโซนะชื่อช่องยูทูบเขาก็กินโซนะเป็นปกสีเขียวนั่นแหละเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์ใต้ description แปะทุกอย่างอะไรไปปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอแล้วผมก็จะแท็กเขาในชื่อคลิปด้วยเป็นไงกูโปรโมทสุดๆละเหี้ยนั่นแหละเอาเป็นว่าก็ไปติดตามพี่เขาช่องพี่เขาด้วยนะก็ขอบคุณพี่ธิดาด้วยที่ให้ผมรีวิว ID เป็น ID เซิร์ฟ ช่างแม่ง